เพื่อน้8โมงจริงๆมันก็คำนวณเวลาผิดแหะมา,มาถึงนัดเพื่อนมา8โมงแต่มาถึงท่าเรือ8โมงลืมว่ามันต้องนั่งเรือไปอีก40นาทีไหนจะรอเรืออีก ค่าตัวรอยสิบเจ็ประมาณเจ็ดรอยกว่าบาท จ่ายด้วยเงนินสดก็ต้องเข้าคิวแต่ถ้ามีบัตรเครดิตเขาก็จะมีตู้ ไป้ไปเราจะเราเรา,เราต้องสู้เพื่อที่นั่งเพราะว่า,มาไม่มีแถวก็คือแม่งไม่มีแถวแม่งไม่จัดแถวกันเราต้องรีบไป <proceeding> เราจะดันเพื่อนไปเกาะเพื่อน <eigenlijk S 2>

i'm john they visit we have to we have to People here? Maybe. It's possible. Someone. Let's look for typing. But no, no. Vamos Tung Lao na ha. Oh, I'm dying. I think see just the, the back. Okay. <laughs>

Thank you. <laughs> ítulo o e r โซ่เด mm ินจากตรงนี้ไม่ได้นะคะเป่านกหวีด ลุกเดวนี้การถ่ายรูปที่นี่มันเป็นอะไรที่แบบยากมากแม่ยยากที่จะได้รูปที่ไม่มีคนตัดหน้า Pede licença, meu amor. Can take a picture Go. right there. Go. Who is this person? I have no idea. <laughs> uh, it's the like uh, the.